ผึ้งชันโรงเป็นแมลงขนาดเล็กที่มีพฤติกรรมเก็บน้ำหวานจากดอกไม้และละอองเกสรมาใช้เป็นอาหารเช่นเดียวกับผึ้ง แต่ไม่มีเหล็กใน จึงไม่สามารถทำอันตรายมนุษย์ได้ ซึ่งในประเทศไทยเราสามารถพบผึ้งชันโรงได้ในทุกภาค โดยมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่น ภาคเหนือเรียกผึ้งชันโรงว่าแมลงขี้ตึง หรือตัวขี้ตังนี แต่ถ้าเป็นผึ้งชันโรงที่มีขนาดใหญ่จะเรียกว่าขี้ย้า โดยเรียกว่าขี้ย้าดำหรือขี้ย้าแดง ตามสีของลำตัว ภาคใต้เรียกผึ้งชันโรงขนาดเล็กว่าอุงหรืออุงแมงโลม และเรียกผึ้งชันโรงขนาดใหญ่ว่าอุงหมี อุงแดง หรืออุงดำ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกผึ้งชันโรงว่าขี้สูด ภาคตะวันตกเรียกตัวตุ้งติ้งหรือตัวติ้ง ซึ่งผึ้งชันโรงมีความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อม เป็นตัวการในการผสมเกสรให้พืชพันธุ์ต่างๆ ทำให้พืชพันธุ์นั้นติดผลมากขึ้น นอกจากนี้น้ำผึ้งของผึ้งชันโรงมีราคาแพงกว่าน้ำผึ้งทั่วๆไป เนื่องจากเชื่อกันว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูง เพราะรังของผึ้งชันโรงหายากและมีปริมาณน้ำผึ้งน้อย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด มีบทบาทหน้าที่ในการจัด ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ภายใต้การบริหารงานโดย นางกันตพร พูลสิริ ครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด ภายใต้สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตราด บริหารงานโดย นายวันวิจักร กุศล ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตราด ได้ดำเนินการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชันโรง ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด เพื่อให้ประชาชนและนักศึกษาได้ศึกษาและเรียนรู้ทั้งวิธีการเลี้ยง การดูแล ประโยชน์จากผึ้งชันโรง โดยการมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ การถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้จากนายชยุทธกฤษ นนทแก้ว เกษตรจังหวัดตราด ผู้เชี่ยวชาญการเลี้ยงผึ้งชันโรง และนายมานพ ทองศรีสมบูรณ์ ผู้จัดการธนาคารผึ้งชันโรงสาขาเขาสมิงและสาขาเกาะช้าง ซึ่งนายมานพ ทองศรีสมบูรณ์ ได้ให้หลักคิดของการเลี้ยงผึ้งชันโรงแบบ แอล บี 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 เอ็ม โดยเป็นการเลี้ยงผึ้งชันโรงที่สามารถทำแบบง่ายๆ ไม่เบียดเบียน ไม่ทำลายชีวิตของผึ้งชันโรง และการแยกขยายรังแบบไม่แทรกแซง ทำให้ได้รับผลตอบแทนและการแบ่งปันเป็นน้ำผึ้ง หลักคิดของการเลี้ยงผึ้งชันโรงแบบ แอล บี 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 เอ็ม สรุปได้ดังนี้ L Life คือชีวิตของผึ้งชันโรง หมายถึงวงจรการเจริญเติบโตของผึ้งชันโรง B Bonus คือผลตอบแทน ช่วยในการผสมเกสร เพิ่มผลผลิตพืชเศรษฐกิจต่างๆ รับจ้างผสมเกสรพืช จำหน่ายตัวพร้อมรังผึ้งชันโรง และจำหน่ายน้ำผึ้งชันโรง นำไปแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆทางด้านสุขภาพและความงาม และช่วยสร้างสมดุลในสิ่งแวดล้อม B Behavior คือพฤติกรรม พฤติกรรมของการหาอาหาร พฤติกรรมการดำรงชีวิต B Beehive คือ รังเลี้ยง รังเลี้ยงของผึ้งชันโรงมักเป็นไม้ที่มีน้ำหนักเบา อบแห้งสนิท ไม่ยืด ไม่หด และไม่บิดเบี้ยว มีความเบา คงทนถาวร M Management คือการจัดการ การจัดการที่ดีเป็นการแสดงถึงโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในการเลี้ยงผึ้งชันโรง โดยต้องคำนึงถึงการตั้งรัง เทคนิคการขยายรัง และการป้องกันกำจัดศัตรูผึ้งชันโรง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้กับนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด และนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่ากุ่ม นอกจากนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตราด ได้ดำเนินการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชันโรง โดยมีครูกศน.ตำบล ประจำศูนย์การเรียนรู้ตำบลทั้ง สิบสี่ ตำบลเป็นผู้รับผิดชอบ ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งชันโรงให้กับประชาชนในพื้นที่ และขยายผลสู่ชุมชนต่อไป